ระวังภัยโปเกมอนโก อาจทำให้ตาบอด โปเกมอนโกยอดฮิตได้กวาดผู้เล่นในไต้หวันมาไว้ในกำมือได้ไวปานสายฟ้า เมื่อเดือนที่แล้วกลุ่มผู้เล่นได้พากันวิ่งตามถนนในเมืองไทเป เพื่อค้นหาโปเกมอนหายากกันใหญ่ แต่ตอนนี้แพทย์เผยว่าประชาชนเหล่านั้นน่ะใช้เวลาดูโทรศัพท์มากเกินไป จนบางส่วนเริ่มจะตาบอดซะแล้ว จักษุแพทย์เฉินหยูอันจากโรงพยาบาลเมืองนิวไทเป วินิจฉัยหญิงมีครรภ์วัย สามสิบเอ็ด ปีที่ติดโปเกมอนโกงอมแงม ว่าจุดภาพชัดได้เสื่อมสภาพลง หลังจากที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาข้างหนึ่ง ส่วนกลางของจอประสาทตาก็คือส่วนที่เรียกว่าจุดภาพชัด ซึ่งจะอยู่ด้านในของลูกตาและมีหน้าที่บันทึกภาพและส่งภาพไปยังสมอง เมื่อเซลล์ของจุดภาพชัดเสื่อมสภาพ ภาพที่ได้รับจะไม่ถูกต้อง ในกรณีที่รุนแรง การมองเห็นส่วนตรงกลางอาจจะหายไปอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่การมองเห็นรอบนอกยังคงใช้งานได้ตามปกติ รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี เป็นแสงที่เป็นอันตรายต่อตา และอาจนำไปสู่การเสื่อมสภาพ แสง ยู วี เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นความถี่ที่ต่ำกว่า สี่ร้อย นาโนเมตร ในขณะที่แหล่งหลักของแสง ยู วี ก็คือดวงอาทิตย์ ทว่าก็ยังมีแหล่งกำเนิดอื่นๆอีก อย่างเช่นจอคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน จักษุแพทย์ได้แนะนำการฉีดยาเข้าลูกตาเพื่อยับยั้งเลือดคั่ง แต่ผู้ป่วยรายนี้ปฏิเสธ เนื่องจากเธอเกรงว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อลูกน้อยในครรภ์ของเธอ